สวัสดีค่ะ พบกับอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอ้อจะมารีวิวนะคะ ในส่วนของอารีวิวก่อนส่งมอบนะคะ ซึ่งคันนี้อ้อตกแต่งให้ลูกค้าครบหมดแล้วนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ขออนุญาตรีวิวนิดนึงนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือลูกค้าดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลือกผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะ ซึ่งดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่างวดนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่งวดละ เจ็ดพันเก้าร้อย ห้าสิบห้า บาทนะคะ ถือว่าคุ้มสุดๆนะคะ ซื้อรถเงินผ่อนยังไงนะคะ ให้เหมือนซื้อรถเงินสดนะคะ ซึ่งไม่เสียดอกเบี้ยสักบาทเดียวนะคะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ สิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ลังเลอยู่นะคะ อ้อขออนุญาตแจ้งเลยนะคะว่าลูกค้าตัดสินใจได้เลยค่ะ โปรดีกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ ค่ะสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ หรืออุปกรณ์ของแถมนะคะ ลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าลูกค้าได้รับดอกเบี้ยศูนย์แล้ว ลูกค้าจะไม่ได้ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ อ้อจัดให้นะคะ จัดให้ครบนะคะ ตามที่เราได้ใช้งานกันจริงๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่ามัวลังเลอีกเลยนะคะ โทรมาหาอ้อได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สอง สี่ สอง หก สอง ค่ะ